สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับอุ้มน้ำเต้าปีพ.ศ. 2539นะครับผ่านไปแล้ว26 ปีนะครับเหรียญนี้ ชนะรางวัลที่3นะครับงานประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทยพระเครื่องพระบูชานะครับเครื่องรางและเหรียญคณาจารย์ยอดนิยมทั่วประเทศนะครับ ของชมรมพระเครื่องเมืองเหนือนะครับร่วมกับสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ สาขาจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจัดที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วนะครับเชียงใหม่ 26 สิงหาคม 2561 นะครับผม ถ้าใครจำได้นะครับปี 2006เนี่ยเรื่องของ 13 หมูป่านะครับที่ติดในถ้ำตั้งนานนะครับ ใครๆก็คิดว่าต้องตายแน่มีหลวงพ่อองค์หนึ่งมาบอกว่ารอดหมดเลยออกมาได้หมดนะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เหลือเชื่อนะครับ วันนั้นเกือบเหลือแค่ชั่วโมงหนึ่งไงสุดท้าย13 หมูป่าก็ออกมาได้ตามที่ท่านกำหนดท่านบอกนะฮะท่านบอกเป็นวันไอ้บอกเป็นชั่วโมงไอ้ทำไอ้บอกเป็นวันภายในวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆก็จะหมดเวลาวันนั้นก็ปรากฏว่าออกมาก่อนนะครับหมดเวลาด้วยซ้ำ ท่านก็เลยได้รับนะครับใครคนก็เลยศรัทธากันเยอะแยะนะครับ เลยรู้ว่าของท่านเห็นจริงเพราะว่าคนอื่นบอกตายหมดนะฮะบอกว่าไปหมดแล้วไม่เหลือหรอกมีแต่พระองค์นี้องค์เดียวผมยังคิดในใจเลยท่านไม่น่าพูดงี้เลย จะเป็นไปได้ยังไงติดถ้ำตั้งนานไม่เป็นไรนะสุดท้ายก็รอดหมดนะครับผม ท่านก็เลย โด่งดังมาตั้งแต่แบบนั้นนะครับช่วงนี้ท่านก็เข้า นะครับปิด นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะท่านเข้าถ้ำมานะฮะภาษาทั่วไปง่ายๆเข้าถ้ำออกเดือนกรกฎาคม 2565นี่นะครับปลายเดือน31นะครับนึกถึงก็เลยเอามาโพสต์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับชนะการประกวดด้วยนะครับที่3ช่วงนั้นก็ผมก็เพิ่งเล่น นะครับ พระเครื่องของท่านใหม่ๆนะก็ลองส่งประกวดดูก็ได้รางวัลมาหลายรางวัลเหมือนกัน นะครับเหรียญสวยพอสมควรเลยนะครับถึงติดรางวัลนะครับผม ก็จะง่ายนะครับสำหรับคนที่ เล่นพระเครื่องครูบาบุญชุ่มใหม่ๆนะครับ เพราะว่าใบก็การันตีอยู่แล้วถ้าไม่มันคือยิ่งกว่าพระแท้ถ้าพระแท้ก็คือได้แค่ใบการันตีได้นี่ทั้งการันตีด้วยแล้วก็ติดรางวัลก็หมายความว่า สวยระดับหนึ่งนะครับผม นะครับ สวยระดับรางวัลที่3นะครับผม นะครับข้างหน้าเป็นรูปน้ำเต้าท่านถือน้ำเต้าอยู่ นะถ้าเป็นพระไทยนะครับแต่ว่าพูดได้หลายภาษา ภาษาพม่าก็พูดได้พูดเขียนภาษาพม่าได้อัจฉริยะนะครับผม ภาษาไทยก็เขียนได้ภาษาพม่าก็เขียนได้ เขียนภาษาล้านนาอะไรนะครับ ท่านก็ปิดวาจาแล้วเข้าถ้ำไปอยู่3 ปี 3 เดือน 3 วัน 31 กรกฎาคมนี้ก็จะออกถ้ำแล้ว นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเช่าบูชาติดต่อมาเลยนะครับ แล้วผมมี cert แนบไปด้วยครับ cert ที่ได้รางวัลมานะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 096 954 0808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ